ฉันถามว่าเธอมาทำอะไร ถ้าไม่พูดฉันก็ไม่มีเวลามาเสียเวลากับเธอหรอกนะ อย่าทำแบบนี้สิ ตอนนั้นฉันตาถั่วไปเอง แต่ตอนนี้ฉันยอมรับนายแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เรื่องเล็กน้อยเอง นี่ท่านรีเบคก้าจริงๆเหรอ สถานการณ์ดูเหมือนจะมีอะไรแปลกๆไปนะ ทำไมนางถึงเอาอกเอาใจก็อบลินตัวนั้นขนาดนั้นเชียว เรื่องเล็กน้อยนายลองว่ามาสิ เร็วเข้าท่านรีเบคก้า มันคิดจะฆ่าพวกเรานะ ตามกฎของสุสานทมิฬแล้ว ควรจะประหารมันซะตอนนี้ ทำไมพวกเจ้าสองคนยังไม่รีบคุกเข่าให้หลินเทียนอีก พวกมันตัวหนึ่งจะย่างสดฉัน อีกตัวจะกินน้องชายของฉัน เธอคิดว่าจะทำยังไงดีล่ะ ง่ายจะตายไม่ใช่เหรอ ก็เอาปีศาจน้ำไปย่างไฟ แล้วให้ปีศาจหิมะกินน้องชายของมันซะก็สิ้นเรื่อง ปัญหาก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ บ้าไปแล้วยายซักคิวบัสนี่บ้ากว่าฉันซะอีก ฉันก็แค่พูดไปงั้นๆเองนะ ท่านเรเบคก้า พวกเราทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ มองตาของข้าเดี๋ยวนี้ จงทำตามที่ข้าบอก รับทราบท่านรีเบคก้า พอแล้วพอแล้ว หยุดเถอะนะทุเรศลูกตาชะมัด ต่อไปฉันจะจัดการเอง แต่ไม่รับประกันนะว่าจะรอดไหม แต่ว่าพวกมันอยู่สุสานทมิฬมานานก็มีฝีมืออยู่บ้างนะ เอาเถอะ แล้วแต่เจ้าจะจัดการแล้วกัน แต่ว่าในเมื่อท่านราชาโครงกระดูกมอบพลังให้เจ้าแล้ว เจ้าก็ต้องรับผิดชอบให้สมน้ำสมเนื้อด้วยล่ะ ไอ้ก๊อบบินสารเลว แกทำบ้าอะไรลงไป ทำไมท่านซักคิวบัสถึงเข้าข้างแก ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ พวกแกไม่ต้องรู้หรอกนะ พวกแกรู้แค่ว่า หลังจากพวกแกตายไปแล้ว ฉันไม่เพียงจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แต่ยังจะเอาเผ่าปีศาจน้ำมาเป็นเครื่องขยายพันธุ์ใช้งานพวกมันทุกวัน เปลี่ยนทุ่งหิมะเป็นสนามเด็กเล่น จากนั้นก็ยึดภูตหิมะมาเป็นของตัวฉันเอง ข้าจะแลกชีวิตกับแก ไปสืบข่าวที่จักรวรรดิราชสีห์รวมถึงศาสนจักร สืบมาให้มากที่สุด แต่จำไว้ความปลอดภัยต้องมาก่อน รับทราบ ก๊อบมูล กอบลิน1,000 ตัวที่ฉันสั่งให้คัดเลือกไว้ก่อนหน้านี้ เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง นายท่านเตรียมพร้อมหมดแล้ว พ่อแม่ของพวกมันล้วนมีคุณสมบัติระดับสูง แถมยังได้รับการพัฒนาจนเต็มศักยภาพ ตอนนี้เป็นเผ่าใหญ่หมดแล้ว ดี เรียกพวกมันมารวมตัวกัน ฉันมีเรื่องที่จะสั่ง เหล่าทหารเอกกอบลินที่ไม่เคยเห็นหน้าหัวหน้ามาก่อน รู้ไหมว่าฉันคือใคร วางใจเถอะ พวกนี้ถูกข้าควบคุมไว้หมดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาล้างสมองหรอกนะ อย่างนี้นี่เอง ดีมาก ตอนนี้ฉันจะพาพวกเจ้าไปที่ที่หนึ่ง ระหว่างทางให้อยู่ในระเบียบ ห้ามพูดคุยกับใครทั้งนั้น นอกจากข้าเข้าใจไหม ครับนายท่าน กรอบมูล ช่วงนี้พวกเธอเพาะพันธุ์กอบลินกันต่อไปให้เต็มที่เลยนะ ฉันจะต้องไปนานหน่อย ถ้าเจอปัญหาอะไร ให้ไปหาอินทรีกินคน แต่ถ้าบังเอิญโดนคนของศาสนาจักรลอบโจมตี ให้รักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อน ถ้าหนีได้ก็หนีซะ ถ้าคนของสุสานทมิฬมาถาม ก็บอกว่าฉันไปสอดแนมที่จักรวรรดิ เข้าใจใช่ไหม รับทราบค่ะ ไพ่ตายสำหรับการจัดการศาสนจักรและสุสานทมิฬต้องรีบเตรียมพร้อมให้เร็วที่สุด สงครามที่จะตัดสินว่าเผ่าพันธุ์กอบลินจะสามารถยืนหยัดบนทวีปนี้ได้หรือไม่ ในที่สุดก็ใกล้เข้ามาแล้ว